เกือบขาดแม่นค่ะ อะไรพังเดี๋ยวหนูต้องเก็บตังค์ซื้อใหม่ละไม่ได้ลูกสาวหนูพัง หนูคิดถึงมันมาก หนูมีอยู่สองคู่แล้วคู่เป็นมันเป็นคู่โปรดหนูด้วยนะสีเมทัลลิกอะ เมทัลลิกสีแบบออกน้ำตาลน้ำตาลคือมันเลิศมันขับผิว อุ้ยเสียดาย คลิปอะไรอีกนะมือสั่น ว้าย โดบไม่น่าได้ค่ะตอนนี้มัน 2 ทุ่มแล้ว เพราะถ้าโดบตอนนี้ปุ๊บ หนูอาจจะอาการดีขึ้นแต่หนูอาจจะนอนอีกทีเช้า เออเอา <coughs> ที่ทำน้ำแข็ง ไม่ค่ะเอบีไม่ได้ทำพังมันขาดเอง สีฟ้า ต้นไม้เริ่มเหี่ยวแล้วค่ะ <laughs> เอาก็ปีว่าไร โอ้ยประมาณพื้นที่แคบซะเหลือเกิน ห้องสวย มีคนมาเมนด้วยนะว่าห้องหนูรก <laughs> อยากให้เห็นห้องเดิมมากเลย ที่ทำน้ำแข็งคือยังไงคะคือเอาน้ำเปล่าใส่บอก อุ้ยขอบคุณค่ะสั่งกุนเชียงเหรอคะคุณพี่ดูเลยใช่ใช่ค่ะเสร็จคอนปุ๊บเขาก็มา มาถอดรองเท้าให้ เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันหนูก็นวดขาให้เขา เปลี่ยนกัน ขอบคุณค่ะรอกินกุนเชียงกับพ่อแล้วหิวข้าวบอกแล้วเนี่ยหนูหิวข้าว ขอบคุณค่ะ แม่ไปสอนวิธีนวดให้อุ้ยดีเลยค่ะแม่ ดาวใหม่เลยค่ะ น่าจะต้องแบบนั้นเลยค่ะพี่หนูว่าแม่นว่าน่าจะต้องอะรีบตูนลูกสาวแม่เบิ้ง เบิ้งเอา ลูกรัก หัวก็ซื้อเมีย เนี่ยอะไรมันออกเพชรก็หลุด หรือเราจะเอาอันนี้ออกเลยแล้วก็ใส่เป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าจะซื้อใหม่อยู่แล้ว นี่ตัวลูกสาว <laughs> ขอบคุณค่ะ ไปบอกแล้วเนี่ยพี่น้องหิวข้าว บ่แล้วง่ายดอกกุนเชียงทอดเรา มันเพชรมันหลุดแล้วค่ะ เพชรมันหลุดหายแล้วเมื่อคืน กำลังถอด ขอบคุณค่ะ ลองใส่ฟิลเตอร์กันว่าอย่าว่า แล้วเมื่อคืนขอบคุณค่ะ ดีใจค่ะดีใจแต่ว่าละครอาจจะหมุนนิดนึงนะคะแบบว่าเว้าสวนกันเพราะไม่ได้ซ้อมเลยแล้วก็ รู้แค่ว่าไปขายผักแค่นั้น โอ้ยขอบคุณค่ะ หิวข้าวจริงอ่ะปล่อยเบอร์แล้วเนี่ย ทั้งวันหนูกินแต่มาม่าห่อเดียว เอ้หิวข้าว <laughs> 15 นาทีบ่มีอยู่จริง นี่ คือถ้าหิวข้าวหนูจะเป็นแบบนี้ เฮ้ยหนูเพิ่งรู้สึกหิวข้าวนะเนี่ยเพราะท้องหนูแบบตุยมาหลายวันแล้วหนูแบบกินข้าวไม่ได้ หรืออาจจะหิวเฉยๆเหมือนเมื่อวานเนี่ยหิวข้าวแต่กินก๋วยเตี๋ยวได้แค่ไม่กี่คำเองจนมีบอกว่าอุ๊ยเธอกินอีกหน่อยมันจะเป็นลม ก็กินไม่ได้ หรือว่าหนูแปลก มันต้องมีอะไรสักอย่าง มันต้องเป็นอะไรสักอย่างแน่ๆ เออ เอา หลายรอบแล้ว กล้องที่พัง แล้วก็กล้องตัวนี้ซื้อใหม่ อุ้ยมันเปิดไม่ติดเลยเหรอนี่ลูก แรงจัง ถ่ายไม่ได้เลยเหรอ กินกาแฟเยอะเกิน ใช่ไหมคะ นี่อันนี้ตัวใหม่นะคะ ตัวนี้แพง อ๋อ อันนี้ลืมไปไม่ต้องกดแช่ใช่ไหมโอ้ย เอาทำไมเปิดไม่ติด เกิดอะไรขึ้นลูก เกิดยังเขิน โอ้ยไม่ใช่หนูทำไอ้นี่หายแล้วเหรอ เพราะวันนั้นดูดภาพออกมา มีคนมาถ่ายภาพให้ก็เลยดูดออก อันนะ 1 2 3น่าจะเป็นที่ไม่ได้ใส่ การ์ด แคนนอนเหมือนกัน เอาคือถ่ายบ่ได้น้อยจัง ทำไงอะ อ๋อ อันนี้เป็นซูม มาเปรียบเทียบภาพกัน เดี๋ยวนะ ดูไงอะเมื่อกี้ โอ้ คือต่างกันหลายแท้ ความมูดภาพความอะไรใดๆ ความชัด เออ เก๋เก๋สมราคา ขอบคุณนะคะ โอ้ย จักหยังเป็นหยังละนี่ละนาด เออ สองตาเขียวขอบคุณค่ะ มันเสียงพอปะนะหิวข้าวแล้ว ใช่ไหมนะ แม่นบ่น้อ อาจจะยัง อุ๊ย มาแล้ว โอ้หิวข้าวแห้ง
นะ
ขอบคุณค่ะ
เกือบขาด อัน
แม่นยังล่ะ
เดี๋ยว อันนี้น้ำยาซักผ้ากับน้ำยาปรับผ้านุ่ม มันนี่มีขนมพร้อมมีกุนเชียงใส่หาไปฟังใส่ กี้พี่เอาอันนั้นบ่
เอาหยัง
กระเป๋าน่ะถามเด้อที่เอามาให้ เยี่ยไปมื้อนี้บ่หรือว่ามื้อหลัง
บ่รู้
ถามกันเด้อแม่ที่ได้แต่งมาให้ แต่แม่ยกใบหน่อยนี่อะไรละ อะไรนะ
มันอยู่ในตู้แต่โดนแล้ว
ผู้ใดกินมาเนี่ย
บ่เอามาอย่าถิ่ม
ผู้ใดดิ
เบิ่งใส่แนวกินหิวข้าว
มาจับเพื่อนไว้นี่ อันนี้ใส่ตู้เย็นไว้ด้วยเค้ก อย่าลงไปซื้ออีกเด้ออะไรนี้นะ อันนี้ปลาเส้นที่แม่เปิดไว้อยู่ โปรตีนล้วนๆมากับที่ผ้ากันอยากกันสินะ
อืม
อยู่นี่แหละ ไปใส่ที่อ่างแทน อันนี้เสียไปกินอันนี้ขนมอันนี้ กล้วยทัดหรืออย่างบะหลู่แซ่บอยู่เด้
ขนมหยัง แม่นบูดแล้วตินี่
บ่เหลวหัวตามาไปเนาะ มันมาอันนี้แล้วหัวตาส่งมาให้แต่นะ อันนี้น้ำยาซักผ้ากับน้ำยาปรับผ้านุ่ม ถามด้วยว่าถ้าที่เอาแม่ที่เอามาไว้ให้
เบิ่งกี่อุ่นข้าว
เอาไรสดจี
แม่น
อันนี้น้ำอีหยังไงเก็บ
น้ำด่าง
เป็นล้างกันบ่เอาเลี้ยงให้เดี๋ยวล้างไปทิ้งให้
เราจะกินข้าวนะคะ
ซื้อมาตั้งเมื่อคืนนี่บ่
แม่น
ที่ทุ่งยกไว้ดีแท้
ไฟโยกแม่ว่า
โอ้
ห่วย
ถือโอกาสให้เขาซื้อขึ้นมาให้เป็นลัง
เขาซื้อค่ะ
น้ำด่างนี่มันก็น้ำอย่างวะ มันทำหน้าที่อย่าง แช่น้ำไว้ให้ก่อน
ก็วิตามินแหม
นั่นละแช่น้ำไว้นั่นน่ะ
ใช่แล้ว
น้ำธรรมดาละ อันนี้คือล้างโคก
เอาสิไปกินข้าวกันนะคะทุกคน เดี๋ยวดูอุ่นเจ้าหน้าที่แล้วนี่
โอ้คนไหลนี่แล้วฉันก็เลยคนเบิงหน่อย กลับไปโน่นนะคะเดี๋ยวจะเปิดโปรมาร์คทองจะเปิดมาร์คทองคำให้ แล้ว แต่ว่าโปรไหมนั้นไม่รู้ เดี๋ยวไปเปิดให้เดี๋ยวจะเอาลังไปทิ้งก่อน วางไว้นี่ก่อน ปวดโป้มาโม่มาเตะ
นี่จากแม่อุ้มมา
เออแมนเดี๋ยวเศร้าไล่แล้วย้ำใดพุ่นละแม่อุ้มจังสิไล่ แล้วที่ไปเปิดมากทองคำให้ใครจะได้มากทองคำแต่อีกคนกำลังกินกุนเชียง อันนี้หนึ่งห่อ นี่ใส่ไปเลยแกะเปิดหมุน
ใช่ว่าซั่นโอ้สวัสดีค่ะอ้าย
ผู้ใด
พี่ป๊อบ อยู่ไสอ้ายพากันอยู่ไส
นี่ จะนอนเลยใช่ไหม อันนี้นะ
บุรีรัมย์บุ้ยไปงานบ่อ้าย
ยามีป่ะเนี่ย
บ่เพิ่งทิ้งเพิ่งทิ้งเพิ่งทิ้ง
บ่ โอเค อันน้ำก็คือจะค่อยเอาทิ้งอันนี้ซักผ้ามาซัก เปิดห้องโอ้เปิดแอร์ โอเคป่ะเปลี่ยนง่ายป่ะผ้าปูที่นอน
ง่ายอยู่หักเพิ่นว่ามันร้อนว่าซั่น
อันนี้ไปเอามาแล้วมาเนี่ยเมื่อกี้น่ะ
เอามาแล้ว เพิ่นว่าผ้าห่มเธอร้อนว่าซั่น ร้อน
ก็เอาพัดลมเข้าไปอีก
บ่แม่นหมายถึงว่ามันเอาออกมันก็ร้อนเอ้ยมันเอาออกมันก็หนาวแต่ห่มมันก็ร้อนเหงื่อออกน่ะแหมแต่แม่นอีหลี
อ๋อเฮ็ดอะไรบ้านี่
จาก
อู้สูก็เอาแบนให้ป่านนี่ล่ะ
กี้ก็งงผ้าห่มอันนี้คือกันกี้ห่มกี้ก็ร้อนเหงื่อออก
พอนะแค่นี้นะอย่าของขึ้นกินเยอะอีกนะพอนะ บ๊ายบาย
เอาพอส่งดอกไม้ให้ติ
มาปิด
เย้เราจะได้กินข้าวแล้วนะคะ ห่มไว้แต่ เอาเท้าออกเป็นคือเก่าค่ะ <laughs> มื้อเช้า พากันเหงื่อออกว่าแม่นอบซาวน่าเว้ย เออ สุกบ่ลูก เบิ่งกันน่ะ ว่าแม่นอบซาวน่าเนาะนอนอยู่เหงื่อแตกเหงื่อแตน คือมันคือไอ้ เดี๋ยวนะหนูดูก่อนว่า สุกบ่นี่ เอ้ยเป๊ะเวอร์ จากให้มันเซาร้อน นี่ อุ้ย โอเคนะคะ เดี๋ยวหนูไปกินข้าวก่อนแล้วหนูก็จะไปชาร์จแบตแล้วก็จะดูหนังนะคะ บ๊ายบายหาหนังผีดูดีกว่า